น้องฟิวจัดรถเข้าใหม่ไม้แล้วนะครับกับเจ้าโตโรต้านะครับอะโตโรต,โตา้ารีโว่สมาร์ทแคปสองคู 4, แอนทรีพรีแรนเนอร์นะครับตัวนี้บอกเลยว่าสภาพสวยสีขาวปี23ไม่30,000ื่นในราคาเพียง5 1าแ0นหนึ่งหมาพนบาทฟีดาพนอยู่9 0้ากว่าบาทเองทุกคนบอกเลยว่าสภาพรถสวยมากๆเลยนะครับในส่วนของตัวรถตัวนี้นะ บอกเลยว่าแนะนํามากๆเลยในส่วนของตัวรถนะครับใคยที่กําลังมองหาหรือว่าสนใจในส่วนของตัวรถตัวนี้อยู่นะครับติดต่อหาน้องกาฟิวได้เลยนะครับที่เบอร์0657400689 0657400689ติดต่อมาได้เลยนะครับรถสวยเกรดเอนะครับรับประกันเครื่องยนต์เลคเกียร์รับประกันตัวรถไม่มีชนหนักไม่มีพิกามไม่มีน้ําท่วมนะครับลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถกับน้องกาฟิวได้นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์คาเฟ่ก้าสิบวันนะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับบอกเลยว่าแนะนำมากมากเลยนะครับในส่วนของตัวรถตัวนี้นะครับใครที่กำลังมองหาหรือว่าสนใจอยู่นะครับน้องฟิลมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านมี3สาขานะครับมีสุราษฎร์ธานี2สาขาและกรุงเทพ1สาขา<ม>เคยสนใจติดต่อสายด่วน0 6 5 7 4 06 0 0689 065 740 0689ติดต่อมาได้เลยนะครับมาดูในส่วนของตัวรถกันเลยนี่ตัวรถนะครับกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะครับ จะได้ในส่วนของชมหน้าใหม่ชมหน้าหมูป่านี่จะได้ในส่วนของชมหน้าหม่ชมหน้าหมู่ป่า,น,น,น,า,น,า,ปานี้เลยนะครับไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะครับไฟตัดหมอกมีมาแล้วเรียบร้อยสภาพรถก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับในส่วนโดตัวรถนี่โคมไฟแท้นะครับไม่มีคราบเหลืองโคมไฟแท้ไม่มีคราบเหลืองไฟตัดหมอกมีมาแล้วเรียบร้อยสภาพรถสวยสวยรถสีเดิมโรงงานนะครับโอ้โหโล้อล้อแม EC, ็กเท,ท่เลย นี่ล้อแม็กเทเทเลยนะครับยางปี2 0 2 3นะครับทุกคนแม็กเท่เทเลยยางปี2 0ง3นีนะครับสภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวไฮรักก็จะเป็นโครเมียมมาในด้านข้างมีมาแล้วเรียบร้อยมาในด้านข้างมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับไฮรักเป็นโครเมียมกระจกรักข้างก็จะเป็นโครเมียมนะมีไฟเลี้ยวติดงกระจกด้วยนี่ คิวกา,ารสาดมีมาเรียบร้อยนะครับด้ามจับก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ, there, รบหัวน็อตเดิมนะครับเป็นอาคเดิมลุกลมเดิมจุดแทมสีเดิมเปิดแขรบได้90บองศานี่หัวน็อตเดิมนะครับเป็นเพดเป็นเพดเดิมเดิม อันนี้เปิดกระจกได้ด้วยนะครับนี่ลําโพงต่างๆมีมาเลยเรียบร้อยเม็ดลาคเดิมๆโรงงานเลยนะครับนีเ่เดิมๆโรงงานเลยสภาพบอกเลยว่าสวยมากเลยนะครับตัวรถจะได้ในส่วนของเบาะผ้านะครับทุกคนด้านหลังเป็นเบาะหนังตัวนี้ก็จะมีในส่วนที่วางเท้าน้ำนี่ มีไท้วางแก้วน้ำนะครับช่องใส่ของอุปกรณ์นะครับช่องใส่ของด้านล่างนะครับจะมีบุ๊กเซอร์วิสอุปกรณ์คู่มือการใช้งานต่างๆมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับน้ําจับมีมาแล้วเรียบร้อยสวยมากนะครับในส่วนงตัวรถรีวูสมาร์ทแคป24เอนทรีพรีเดนเนอร์น้ำมันดีเซลนะนี่พรีเนเนอร์เป็นตัว Super f ์เฟนะครับช่วงล่างใหม่ของโตต้ตานะครับ นี่ด้านหลังนะครับไฟท้ายเป็นรูปเลข3นะครับกันจนท้ายมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับด้ามจับโครเมียมสภาพรถสวยๆนะครับนี่โลโก้เป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับสภาพรถบอกเลยว่าสวยเกตเอแน่นอนด้าจับโครเมียมบนลอเดิม <not> จุดเต็มสีเดิมนะครับนี่บนลอเดิมเดิมโรงงาน แม,ม,ม่นักเดิมเดิมนี่แม่นักเดิมเดิมนะครับด้านหลังนะครับได้เบาะหนังสีดำนะครับนี่อุปรกรณ์ไม่เรงนะครับปะเจต่างๆคือมีมาเรียบร้อยนะสภาพสวยๆด้านหน้าได้เบาะผ้านะครับกระจกไฟฟ้า ราสตาร์ทให้ดูดีกว่านี่ปรับกระจกนะครับปรับกระจกแบบไฟฟ้าได้เลยนะครับจะมีที่วางแก้วน้ำด้วยนะครับด้านขวาสวยยเลยนะครับในส่วนของตัวรถนี่พวงมลัยนะครับเป็นพงมลัยหุ้มหนัง พรมลไหุ้มหนังสีก้านแบบนี้เลยนะครับเป็นพรมลลไมัลติฟังชันนะครับสภาพรถบอกเลยว่าสวยมากสภาพรถสวยมากนี่พรมยอะไรของเขานะครับรับสายวางสายนะครับเพิ่มเสียงลดเสียง เช็คเอเย็นนะครับนี่เอเย็นมากนะครับนี่เล็กไม้สามหมื่นไม้น้อยมากไม้สามหมื่นนะครับนี่โฟกัสใหหนึ่งไม้สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ดกิโลโอ้โหไม้น้อยมาก ไมนูน้อยเลยนี่ก็วงเลไรของเขาเป็นหนังนะทุกคนพวงเลยหุ้มหนังแบบนี้เลยนะครับนี่สภาพบอกเลยว่าสวยมากนะครับทุกคนสภาพสวยมากมากนะครับนี่หน้าจอนะครับหน้าจอของเขาก็จะได้ในสวองหน้าจอทัชสกรีนด้วยนะอือ จมต่อบลูทูธได้รับสายวางสายได้ลำโพงผล<ำ>ลำโพงดังดีมากนี่เปิดดังไม่ได้นะทุกคนนี่ลำโงพงคือดังดีเบสด,ดีเสียงดีแอร์เย็นเพลงเพราะลำโพงดังแน่นน้าโจเชื่อมต่อบลูทูธต่างๆได้ด้วยนะทุกคนนี่ สปราร์สวยมากๆเลยนะครับในส่วนของตัวรถจะมี Power OLED ด้วยนะทางด้านซ้ายและด้านขวาเลยมีทางซ้ายและขว,วาเลยตรงนี้เป็นที่วางของต,อตัวเกียร์มันเกียร์กระปุก6สปีดนะครับตัวเกียร์มันเกียร์กระปุก6สปีดมีปุ่มอีโคโหมดแล้วก็พาวเวอร์โหมดด้วยนะ มีปูวิโคโหมดกับพาวเวอร์โหมดเรียบร้อยอันที่วางเจ้าน้ำเบรกมือน้างข้างก็เป็นหนังนะช่องใส่ของคนนั่งข้างตัวเบาคู่หน้าจะเป็นเบาผ้านะทุกคนเบาคู่หน้าจะเป็นเบาผ้าแบบนี้เลยเป็นเบาผ้าสีดำเราจะเข็บสีขาว เป็นวัผ้าสีดำแล้วก็เขบสีขาวแบบนี้เลยสภาพบอกเราว่าสวยมากนี่นโซนด้านหน้า,นาสีดำรอๆอท่ๆแบบนี้เลยอันนี้จะมีในส่องที่เขาเรียกว่าที่ใส่เว้นตาหรือว่าใส่ของก่อนนะครับตก็ไฟเปิดได้ปกตินะ ม่นบางเด็ดนะครับมีกระจกด้วยนะครับคนข้างๆนะคนข้างมีกระจกคนขับไม่มีนะครับสวยๆเลยนะครับเคยสนใจนะครับคันนี้ก็ถือว่าแนะนํามากๆเลยนะครับในส่วนของตัวรถนะครับกุญแจดรีโหมดนะครับตัวนี้สําหรับใครที่สนใจนะครับกับเจ้า t o ต้ารีโว่สมาร์ทแคปตัวนี้นะครับสองเซี r นทรีพรีเดอร์ปียี่สิบสามเมื่อสามหมื่ ราคา5 19,000 10บาทฟรีดาวจะผลอยู่ประมาณ9 0 0 0กว่าบาทติดต่อน้องกาฟิวได้เลยที่เบอร์0657400689 0657400689ติดต่อมาได้เลยนะครับยินดีให้บริการ24ชั่วโมงเลยนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย